ผมอยู่กับกล้อง Sony FX30B ตัวใหม่ ถ่ายในโหมดของ S-Cinetone แล้วก็กล้องก็อยู่กับตัว DJI RS 3 Pro พร้อมกับใส่ตัว LiDAR ให้มัน tracking นะตามนะครับ ผมเดินมามันก็เดิน tracking ทำงานได้ดีมาก นะ สำหรับคนที่อยากได้ตัวนี้และถ่ายคนเดียว ถ่ายเดินไปหรือทำอาหารก็ได้ รายการทีวี และมีกล้องอยากได้กล้องดีๆอันนี้เราถ่ายที่ 4K ช่วงเป็นรายการ food เราทำอาหารเราก็นั่งทำอาหารไป เวลาเราเคลื่อนที่ไปหยิบนู่นหยิบนี่มันก็ตาม ซึ่งความหมายคือเราไม่ต้องใช้ตากล้องไงไม่ต้องมี DOP เลยแต่นี่เราไม่ต้องมี DOP นะ นี่ผมให้มันขยับตามนะดูว่าผมเดินมาหยิบอันนี้ มันก็เดินมาหยิบตรงนี้ ผมก็มาหยิบ AV Matrix นะอันนี้กล้องที่ผมใช้คือ FX30 นะ ไมโครโฟนไม่ได้ใช้ ใช้ไมโครโฟนติดกล้องไม่ได้ติดไมโครโฟนตัวนี้เข้าไป นี่กล้องที่ผมใช้ อยู่บ่อยอยู่เหมือนกัน อันนี้ BS1S FX30B ตัวใหม่เพิ่งมานะครับ แล้วก็สีสันก็คือประมาณนี้แหละ อันนี้คือทำให้ดูสำหรับคนที่ถามมาว่าแล้วเวลาเราต่อ LiDAR แล้วเป็นแบบไหน นี่คือตัว ติด LiDAR เข้าไปที่ DJI มันก็ขยับตามแบบนี้ ส่วนเรื่องโฟกัสของภาพก็ขึ้นอยู่กับเลนส์ที่เราใช้นี่เราใช้auto focus แล้วก็มีการติด LiDAR เพื่อให้มันขยับตามเรา นี่ขยับตามเรา LiDAR เฟรมก็จะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ แต่ดีเวลาเราเคลื่อนที่แล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปขยับกล้องไง เราก็ติด DJI เนี่ย วางบนโต๊ะก็ได้ วางบนขาตั้งกล้องก็ได้ มันก็จะอยู่แบบนั้นแหละ นะครับ แล้วเราเวลาเราเดินไปไหนเนี่ย มันก็ขยับตามเรามาเองกล้องมันก็จะ track ตามเรา สั้นๆ แค่นี้ ส่วน auto focus เราก็จะเห็นละนะครับ อันนี้ผมใช้กล้อง FX 30B ตัวนี้นะครับ พร้อมกับตัวนี้ DJI แล้วก็ใช้ตัว LiDAR ถ่ายในโหมดของ S-Cinetone ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ